ไปกันที่จังหวัดตราดนะคะ ได้มีการตั้งครัวเคลื่อนที่เพื่อประกอบอาหารปรุงสำเร็จค่ะ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเขาสมิงค่ะ ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในบางตำบลเริ่มลดลงค่ะ จากสถานการณ์ฝนตกหนักกระจายทั่วทั้งจังหวัดตราด ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัย ในอำเภอเขาสมิง 4 ตำบลด้วยกันค่ะ รวมจำนวนครัวเรือน 1,127 ครัวเรือน ประกอบไปด้วยตำบลสตอ หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 9 ตำบลเทพนิมิตร หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ตำบลประณีต หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 10 ค่ะ และตำบลวังตะเคียน หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 ได้รับผลกระทบค่ะ โดยพื้นที่ตำบลสตอเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัย จากฝนตกหนักดังกล่าวนี้ ประกอบกับตำบลสตอ มีสภาพพื้นที่สูงต่ำสลับกันทำให้การระบายน้ำเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ น้ำยังคงท่วมอยู่ในขณะที่บางจุดตำบลประณีตน้ำเริ่มลดลงค่ะ โดยที่องค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตร ตำบลเทพนิมิตร อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด นำคณะเหล่ากาชาดจังหวัดตราด แม่บ้านมหาดไทย จิตอาสา 904 ตราด ลงพื้นที่ตั้งครัวเคลื่อนที่ ร่วมจิตอาสากาชาดตราดกู้ภัยน้ำท่วม ดำเนินการประกอบอาหารปรุงสำเร็จ ข้าวไข่เจียวค่ะ พร้อมทั้งน้ำดื่มจำนวน 400 ชุด ให้กับหน่วยกู้ภัยหลักเกาะสมาคมตราดพุทธสงเคราะห์นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม ในพื้นที่ตำบลสตอที่ไม่สามารถออกมาได้ เป็นพื้นที่สภาพพื้นที่สูงต่ำสลับกันค่ะทำให้การระบายน้ำเป็นไปด้วยความยากลำบาก ขณะที่มวลน้ำจากตำบลสตอกำลังไหลลงคลองเขาสมิงทำให้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3157 แสนตุ้งบ่อไร่ แยกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพนิมิตรน้ำท่วมสูง และน้ำไหลแรง รถยนต์ขนาดเล็กยังไม่สามารถวิ่งผ่านได้ค่ะ